มาต่อแล้วนะครับ
เออ เรามาแนะนำตัวก่อนไหมเผื่อคนดูยังไม่รู้
เราชื่อเป็ดนะ เราชื่อแคนดี้นะ ป่านเราชื่อใบเตยนะ
ผมชื่อเซนนะครับ เอาชื่อแนทนะ
มามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ
เออ เราไม่อยากเตือนนะ แต่
แต่อะไรเหรอ
คือเราชอบเป็ดอะ
เด็บบีเราไปเล่นเกมกันนะซะ
ได้ครับเบบี เออ ทุกคนเราว่าไปเล่นเกมกันดีกว่าเนาะสามคน
ได้เลยไม่มีปัญหา